องค์การบริหารส่วนตำบลสระ ร่วมกับที่ว่าการอำเภอเชียงม่วน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา ขอเชิญเที่ยวงานสงกรานต์ตานตุงไทลื้อท่าฟ้า ประจำปี 2566 ในวันอังคารที่ 11 เมษายน 2566 ณ วัดท่าฟ้าใต้ พบกับกิจกรรมช่วงเช้า พิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง กิจกรรมสรงน้ำพระคู่บ้านคู่เมือง พระสิบสองปันนามหาลาภ และกิจกรรมสาธิตวิถีชีวิตชาวไทลื้อ อาทิ การสาธิตทำอาหารไทลื้อ กิจกรรมสาธิตการตัดตุง การทอผ้าไทลื้อ การจักสาน และกิจกรรมทำขนมดอกซ้อ และกิจกรรมการประกวดผ้าถุงไทลื้อโบราณ ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป ช่วงบ่าย พบกับขบวนทางวัฒนธรรมของชุมชนชาวไทลื้อ อาทิ ขบวนแห่พระสิบสองปันนามหาลาภ พระคู่บ้านคู่เมืองของชุมชนชาวไทลื้อ ขบวนแห่หอผ้า ขบวนบายศรีสู่ขวัญ ขบวนแห่ไม้ค้ำสะหลี ขบวนวิถีชีวิตไทลื้อ และขบวนกลองสะบัดชัย ขบวนแห่ทางวัฒนธรรมและการเล่นของเด็กๆ ชุมชนชาวไทลื้อ อย่าลืม วันที่ 11 เมษายน 2566 กับความงดงามทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวไทลื้อ ในงานสงกรานต์ตานตุงไทลื้อท่าฟ้า แล้วพบกันนะครับ
ลูกหลาน